เราก็จะมา รับประทานกันนะคะ แม้ว่าเราจะไม่สบาย <coughs> เราก็จะรับประทาน
แต่คนถ่าย story สงสัยกูต้องถ่ายคู่กับหนังไก่
no story เลยอะมีแต่เป็นวิดีโอคลิปเป็น YouTube ไปเลย อันนะ
เดี๋ยวเวียไปกินเดี๋ยวกูไปรอถ่ายกับบุ๋ม
ตอนนี้โตเหลืองเลยสัตว์
ตัวเหลือง
อืม โอ้
อร่อยไหม
หวาน <laughs> อร่อย รสชาติเหมือนอะไรวะ เหมือนไมโลอะ ซีเรียล
แต่ละคนนี่แบบถ่าย
ลืมอ่ะมัน
ซีเรียลไมโลอะ
ไม่
อืม
กินตะเกียบคนนี่อ่ะ
อืมอร่อย
กินตะเกียบคนนี่
แล้วไงคะแก กู อืมอร่อย อื
มันจะตกไงมึง
ม <laughs> ประทับใจ ไว้อยู่ไหนวะ โทรหาไว้